สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและลูกๆ Datdaruniทุกคน ดิฉัน นางปนัดดามักสัมพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน Datdaruni ดีใจที่ได้มาพบปะพูดคุยกับท่านผู้ปกครอง เป็นครั้งแรกในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากที่ผ่านมาเราต้องประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งคณะครูและบุคลากรมีความห่วงใยลูกๆ Datdaruniทุกคนที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดดังกล่าว ทำให้ในภาคเรียนที่หนึ่ง นักเรียนไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ ต้องเรียนอยู่ที่บ้าน โดยใช้การเรียนการสอนแบบผสมผสาน คือ ออนไลน์ on demand และก็ on hand เรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ ที่เป็นนักเรียนเข้าใหม่ ยังไม่เคยได้มาพบคุณครูและเพื่อนๆที่โรงเรียน ได้เห็นกันแค่ในช่องทางออนไลน์โรงเรียนจึงหวังว่าการแพร่ระบาดจะลดลง และสามารถจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนที่โรงเรียนได้ในภาคเรียนที่สองนี้ และในการประชุมในวันนี้ โรงเรียนจะขอชี้แจงข้อมูล แนวปฏิบัติในการเปิดเรียนในภาคเรียนที่สองแบบออนไซต์ รวมทั้งการแจ้งข้อมูลข่าวสารที่สำคัญ ให้ท่านผู้ปกครองได้รับทราบดังนี้นะคะ ในส่วนของการเปิดเรียนในภาคเรียนที่สองโรงเรียนได้เปิดทำการสอนไปแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยนักเรียนเรียนที่บ้านแบบผสมผสาน เหมือนในภาคเรียนที่หนึ่ง ส่วนการเรียนการสอนแบบออนไซต์นั้น โรงเรียนได้วางแผนว่าจะเปิดเรียนในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ซึ่งทั้งนี้ต้องดำเนินการตามแนวปฏิบัติของกระทรวงศึกษาธิการ ดังนี้นะคะ ในประเด็นที่หนึ่ง โรงเรียนต้องประเมินตนเองในด้านความพร้อมในระบบไทย Stop โควิด Plus โดยจะมีอยู่ หก มิติรวม สี่สิบสี่ ข้อ ซึ่งโรงเรียนผ่านการประเมินแล้ว โดยได้ในระดับสีเขียว ในประเด็นที่สอง การได้รับวัคซีนของนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และบุคลากรต่างๆที่เกี่ยวข้อง มีดังนี้ ในส่วนของนักเรียนต้องได้รับวัคซีนแล้ว สอง เข็ม ร้อยละ แปดสิบห้า ขึ้นไป และโรงเรียนจะเปิดเรียนออนไซต์ได้ นักเรียนต้องได้รับวัคซีนเข็มที่สองแล้ว เป็นเวลา สอง สัปดาห์ โดยในส่วนของนักเรียนโรงเรียน Datdaruni ณ ปัจจุบันนี้มีนักเรียนทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยหนึ่ง คน ได้รับวัคซีนเข็มสองแล้วจำนวน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดสามห้า ถือว่าผ่านเกณฑ์ตามที่กระทรวงกำหนด ในส่วนของครู บุคลากรทั้งหมดของโรงเรียน รวมทั้งลูกจ้าง นักการภารโรง แม่ค้า ยาม ตามเกณฑ์ที่ต้องได้รับวัคซีนเข็มสองแล้ว ร้อยละ แปดสิบห้า ขึ้นไป ซึ่งในส่วนนี้โรงเรียนมีครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น สองร้อยเก้า คน ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มสองแล้ว จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดสอง ซึ่งถือว่าผ่านเกณฑ์ที่กระทรวงกำหนด ในส่วนของผู้ปกครองนักเรียนต้องได้รับการฉีดวัคซีนให้มากที่สุด ซึ่งในส่วนของผู้ปกครอง โรงเรียนได้เก็บข้อรวบรวมข้อมูล โดยเน้นที่บิดามารดา และผู้ปกครอง ในกรณีที่นักเรียนบางส่วนไม่ได้อยู่กับบิดามารดา ก็ได้ข้อมูลคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดห้าเจ็ด ซึ่งในส่วนนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับค่อนข้างสูงพอสมควร ในส่วนของคนขับรถรับส่งนักเรียน โรงเรียนได้ประสานสอบถามไปที่คนขับรถรับส่งนักเรียน เท่าที่ทราบข้อมูลในเบื้องต้นจำนวน ยี่สิบสอง ราย พบว่าส่วนใหญ่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มสองแล้ว ร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป ในส่วนของนักเรียน ครู และบุคลากรที่ฉีดไม่ได้บางส่วน ก็เนื่องมาจากโรคมีโรคประจำตัว จะทำให้เกิดความเสี่ยงจึงไม่สามารถฉีดได้ และบางรายติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็จะมีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติที่ยังไม่ต้องฉีดในช่วงนี้ได้ สรุปว่าในส่วนของการฉีดวัคซีนในภาพรวมของโรงเรียน เราผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ ประเด็นที่สาม โรงเรียนต้องจัดทำแผนเผชิญเหตุ ซึ่งเป็นมาตรการในการป้องกันตามระดับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยโรงเรียนก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ประเด็นที่สี่ การปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั้น โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ ในส่วนของการปฏิบัติกรณีถ้าโรงเรียนสามารถเปิดเรียนได้ โรงเรียนต้องปฏิบัติตาม หก มาตรการหลัก คือ เว้นระยะห่างจากบุคคลอื่น สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ล้างมือ คัดกรองวัดไข้ ลดการแออัด ในส่วนของ หก มาตรการเสริม ดูแลตนเอง ทั้งนักเรียนและก็บุคลากร ถือปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ใช้ช้อนกลางส่วนตัว ทางผู้ปกครองต้องจัดเตรียมให้บุตรหลานติดตัวมาด้วยค่ะ กินอาหารปรุงสุกใหม่ โรงเรียนดูแลการจำหน่ายอาหารให้ถูกหลักสุขาภิบาลอาหาร ลงทะเบียนตามแอปไทยชนะ หรือการบันทึกเข้าออกสถานศึกษา สำรวจตรวจสอบ สำรวจบุคคล โดยเฉพาะนักเรียนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง เพื่อดำเนินการมาคัดกรอง กักตัวเอง สิบสี่ วัน กรณีรู้ตัวว่าตัวเองมีความเสี่ยง เจ็ด มาตรการเข้มเปิดเรียนอย่างปลอดภัย ในส่วนนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเกี่ยวข้องกับการจัดระบบด้านสถานที่และอนามัยสิ่งแวดล้อม จึงให้ท่านผู้ปกครองได้เชื่อมั่นในการดำเนินงานของโรงเรียน ซึ่งได้วางแผนไว้ดังนี้ หนึ่ง ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อพื้นผนังทั่วไป อุปกรณ์สัมผัสร่วมตามสถานที่และอาคารต่างๆ ในบริเวณโรงเรียน เช่นห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ โรงอาหาร ราวบันได และห้องน้ำเป็นต้น สอง จัดการขยะประจำห้องเรียน อาคารเรียน และบริเวณโดยทั่วไป โดยเฉพาะหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว ก็จะมีวิธีกำจัดที่ถูกต้อง เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงต่อนักเรียนและบุคลากร สาม มีมาตรการ Sandbox Safety Zone โดยรอบบริเวณอาคารเรียน สี่ จัดห้องเรียน ห้องคอมพิวเตอร์ และห้องศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ ที่นักเรียนต้องใช้ จัดเว้นระยะห่างในการนั่ง ห้องละไม่เกิน ยี่สิบห้า คน ห้า จัดระบบการให้บริการอาหารสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากร ตามหลักมาตรฐานทางสุขาภิบาลอาหาร และป้องกันความเสี่ยงจากโรคไวรัสโควิด สิบเก้า หก การใช้เครื่องปรับอากาศ กรณีในที่บางห้อง มีความจำเป็นต้องใช้เครื่องปรับอากาศ จะเปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศ ช่วงพักเที่ยง หรือช่วงที่ไม่มีการเรียนการสอน จะทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ เจ็ด เมื่อนักเรียนมาถึงโรงเรียน จะจัดระเบียบการเดินของนักเรียน โดยเว้นระยะห่างตามจุดที่กำหนดไว้ ทำการคัดกรอง วัดอุณหภูมิ และล้างมือ แปด ในส่วนของห้องเรียน จะมีเจลแอลกอฮอล์สำหรับให้นักเรียนล้างมือประจำห้องเรียนทุกห้อง รวมทั้งการทำกิจกรรมในโรงเรียน จะคำนึงถึงการเว้นระยะห่าง และกิจกรรมกลุ่มเล็กๆเท่านั้น โดยโรงเรียนขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และอยู่ในระหว่างการจัดทำรายงานการเปิดเรียนแบบออนไซต์ ไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ฉะเชิงเทราและสำนักงานเขตพื้นที่เสนอข้อมูลไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และเสนอคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดตามลำดับ และจากนั้นก็จะแจ้งผลการพิจารณาการเปิดเรียนให้โรงเรียนรับทราบ ค่ะ และในส่วนของโรงเรียน Datdaruni ตามที่ได้แจ้งไปในเบื้องต้นแล้ว โรงเรียนได้วางแผนเปิดเรียนแบบออนไซต์ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนั้น โดยการเปิดเรียนจะเปิดเรียนแบบสลับมาเรียน คือห้องกอและห้องขอ ยังไม่สามารถเปิดเรียนให้นักเรียนมาเรียนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ และตามแนวปฏิบัติที่กำหนด หลังจากที่โรงเรียนเปิดเรียนได้ โรงเรียนต้องสุ่มตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียนร้อยละ สิบห้า ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ส่วนท่านผู้ปกครองจะอนุญาตให้นักเรียนมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนหรือไม่ โรงเรียนไม่ได้บังคับ จะจัดตามความสมัครใจของนักเรียนและผู้ปกครอง เพราะอาจจะมีนักเรียนบางส่วนที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีน เนื่องจากมีโรคประจำตัวอยู่ ก็กลัวว่าจะเป็นความเสี่ยง ถ้าให้นักเรียนมาเรียน และถ้ากรณีนักเรียนไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่ประสงค์จะมาเรียน ผู้ปกครองต้องดูแลให้นักเรียนได้ตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียนภายใน สาม วันก่อนเข้าโรงเรียน โดยโรงเรียนจะจัดการเรียนการสอนดังนี้ หนึ่ง สอนนักเรียนกลุ่มที่มาเรียนที่โรงเรียน โดยสลับมาเรียนในห้องกอและขอตามตารางเรียนที่จัดให้ สอง สอนออนไลน์สำหรับนักเรียนกลุ่มที่สลับเรียนช่วงอยู่ที่บ้าน และ สาม สอนออนไลน์สำหรับนักเรียนที่ไม่ได้มาเรียนสลับห้องเรียนกอและขอ แต่เรียนที่บ้านอย่างเดียว โดยในเบื้องต้นที่ได้แจ้งไปแล้วทั้งหมด ก็เป็นข้อมูลแนวปฏิบัติในการเปิดเรียนออนไซต์ของโรงเรียน และขอย้อนไปในภาคเรียนที่หนึ่งที่ผ่านมา ทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครอง ที่ให้ความร่วมมือในการดำเนินงานของโรงเรียน ในกิจกรรมต่างๆเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการชำระเงินบำรุงการศึกษา รวมทั้งการปรับลดการเก็บเงินบำรุงการศึกษาของนักเรียน การจ่ายเงินจำนวน สองพัน บาท ตามนโยบายช่วยเหลือ และบรรเทาค่าใช้จ่ายในการเรียนของนักเรียน การนำนักเรียนมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์ทั้งสองเข็ม การให้ความร่วมมือกับครูที่ปรึกษา ในกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียนแบบออนไลน์ รวมทั้งการร่วมกิจกรรม Datdaruni ก้าวท้าใจ ซีซั่นสาม ซึ่งเป็นกิจกรรมจัดโดยกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ที่ส่งเสริมให้ทุกคนได้ร่วมกันออกกำลังกาย เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดี ทำให้ประสบความสำเร็จ โรงเรียนได้รับรางวัลเกียรติยศถึง สาม รางวัล และล่าสุดก็นำนักเรียนมารับหนังสือเรียนที่จะใช้เรียนในภาคเรียนที่สอง และถึงแม้ว่าการจัดการเรียนการสอนจะมีข้อจำกัด โดยต้องสอนแบบออนไลน์ แต่โรงเรียนก็พยายามที่จะส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนให้ได้มากที่สุด ให้ได้ร่วมกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างทักษะและพัฒนาศักยภาพของนักเรียน เช่น การแข่งขันทักษะทางวิชาการแบบออนไลน์ ส่งผลให้ได้รับรางวัลอย่างหลากหลายในหลายๆกิจกรรม นอกจากนี้ยังได้จัดให้นักเรียนเข้าร่วมการอบรม ให้ความรู้ทางออนไลน์ในหลักสูตรต่างๆ รวมทั้งสภานักเรียนได้จัดกิจกรรมเปิดบ้านน้ำเงินชมพู เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรงเรียนในรูปแบบของสื่อออนไลน์ โดยผ่านทาง Facebook Fanpage สภานักเรียน โรงเรียน Datdaruni ให้กับนักเรียนชั้น มหนึ่ง และ มสี่ เป็นหลัก ในภาพรวมที่ได้กล่าวมาทั้งหมด ก็เป็นรายละเอียดของการเปิดเรียนของโรงเรียน หากท่านผู้ปกครองมีประเด็นไม่เข้าใจ ขอให้สอบถามโดยผ่านทางคุณครูที่ปรึกษาได้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอแจ้งข่าวสารของโรงเรียน ให้ท่านผู้ปกครองได้รับทราบเพิ่มเติมดังนี้นะคะ หนึ่ง กรณีเปิดเรียนได้ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน จะนัดหมายถ่ายรูปนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และมัธยมศึกษาปีที่สี่ ก็ขอให้นักเรียนได้สำรวจทรงผม รวมทั้งการแต่งกายให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สอง นักเรียนคนใดที่ประสงค์ขอรับทุนการศึกษา โดยเฉพาะรายที่ประสบกับวิกฤตโควิด ส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจของครอบครัว ส่งใบสมัครผ่านทางคุณครูที่ปรึกษาได้ภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ และโรงเรียนจะมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกคน สาม ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน โรงเรียนจะเข้าร่วมกิจกรรมแห่บกในงานนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธร ถ้าท่านผู้ปกครองสะดวกก็ขอเชิญชวนไปชม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนและบุคลากรทุกคนที่ร่วมการแสดงแห่บกของโรงเรียนของเราในครั้งนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอเน้นย้ำนะคะ กรณีนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียน ให้ปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผมนะคะ นักเรียนห้ามทำสีผม ไม่ซอยผม ส่วนนักเรียนที่ไว้ผมยาว ก็รวบผมและผูกโบให้เรียบร้อย รวมทั้งการแต่งกายให้ถูกตามระเบียบของโรงเรียน สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง รวมทั้งควรจะมีเจลแอลกอฮอล์แบบพกพา เพื่อความสะดวกในการทำความสะอาดมือ หรือจุดสัมผัสต่างๆ เพื่อป้องกันความเสี่ยง ค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมผ่านช่องทางออนไลน์ในวันนี้ หากมีข้อสงสัยใดๆ ขอให้ท่านสอบถามมาที่โรงเรียน หรือผ่านทางคุณครูที่ปรึกษาได้นะคะ ค่ะ ท้ายสุดนี้ขอบารมีองค์หลวงพ่อพุทธโสธร ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ จงคุ้มครอง ให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ สวัสดีค่ะ